สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีของมาส่งจาก Razer นะคะ กล่องใหญ่มากๆเลย เขาบอกว่าเป็นเก้าอี้ gaming รุ่นแรกของทาง Razer นะคะ ก็คือเก้าอี้ยี่ห้อ Iskur นะคะ กล่องใหญ่มากๆ คือ หนักมากๆด้วยเหมือนกัน ก็เลยจะมาประกอบให้ทุกคนดูนะคะว่าเก้าอี้จะเป็นยังไงแล้วก็ คุณสมบัติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาบอกว่ารับรองน้ำหนักได้มากถึง 136 กิโลกรัม แล้วก็ มีระบบ lumbar support ด้วยค่ะ คืออะไรก็ไม่รู้ แผ่นหลังก็จะเป็น วิธีการต่อเก้าอี้แบบง่ายๆ <laughs> ที่ไม่ง่าย เพราะว่า ดูไม่ออกค่ะ แต่ก็น่าจะง่ายอยู่นะ เพราะว่าเขา แบ่งให้เป็นขั้นเป็นตอนเลยค่ะว่าขั้นหนึ่งใส่อันนี้สองอันนี้ สามอันนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มกันเลยดีกว่า ต้องยกอันนี้นะคะมาต่อกับอันนี้ เอารูตรงเก้าอี้นะคะ หย่อนเข้าไปตรงนี้เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ต้องทำยังไงอะต้องเอาอย่างนี้นี่นะ ไม่ได้ เราจะไปฉากที่ยกเสร็จแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าหนักมากเดี๋ยวเราจะหาผู้ช่วยมายกก่อนตอนนี้ ในที่สุดเก้าอี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือต่อกับมือ เป็นอะไรที่ ง่ายนะคะ แต่แค่ต่อผิดไป 2-3 ขั้น ก็เลยต้องงัดแงะใหม่ แล้วก็มาต่อใหม่อีกรอบนึง คือ ดู เก้าอี้ของเรา นั่งสบายค่ะ นั่งแบบไม่แคบเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป มีที่ปรับระดับนะคะ เป็นเขาเรียกว่าปรับระดับแขน 4 มิติ ก็คือ กดอย่างนี้ขึ้นลงได้ แล้วก็ มีจับกดข้างหน้านะคะ ปรับได้ว่าจะเอาเข้าหรือเอาออก สามารถเอนได้ เฮ้ย ต่อกับมือทุกคน พอแค่นี้แหละอยู่ไง เป็นไง หลับสบาย แล้วก็อันที่ภูมิใจนำเสนอนะคะ ก็คือระบบ Lumbar Support นะคะ ที่ support ตรงข้างหลังของเรา เดี๋ยวจะปรับให้ดูว่ามัน support ยังไงทุกคน จับตาดูตรงนี้ไว้ให้ดีนะ ก็คือ ไหนวะ เป็นไง มีอะไรกระโดดออกมาก็ไม่รู้ เหมือนสันหลังของงู เราสามารถปรับได้นะคะว่าเราจะเอาแบบให้มันขนาดไหน แล้วก็ดันไป กดแล้วก็ดัน นี่เราก็สามารถนั่งหลังไม่คดแล้วค่ะทุกคน มี support อยู่ตรงเอวของเรา ถือว่า เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเก้าอี้มากๆ เพราะว่าเราเก้าอี้ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นหมอนใช่ไหม แล้วก็เอามารองไว้ที่ก้นของเรา แต่อันนี้สามารถปรับระดับได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถือว่ายกนิ้วให้ ใครที่สนใจเก้าอี้รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามเว็บทั่วไปเลยค่ะ ในราคา 15,900 บาทนะคะ ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย